มาพี่น้อง มื้อนี้ครับ โอ้ มา อันนี้ก็เป็นเมนูผัดผักครับ หมูผัดดอกกะหล่ำครับเนี่ย แล้วก็มีพริก พริกใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าพริกอะไรครับ พริกหวานครับพี่น้อง ใส่พริกหวานไปด้วย ดู นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สุกพร้อมรับประทานเสิร์ฟพี่น้อง เนี่ย เบิ่ง น่ากินมากเลยนะครับ มาเด้อ มาเด้อครับเด้อ มากินนำกันเด้อมื้อนี้ครับ แซ่บแล้ว มา เดี๋ยว